ก็สวัสดีครับอยู่กับผมช่างคมพาวเวอร์ซิ่งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าตัวงานที่ลูกค้าส่งมาแก้ไขนะครับ เบื้องต้นอาการตัวนี้ก็คือ เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด อาการเบื้องต้นที่ลูกค้าเล่าให้ฟังก็คือ เปิดได้ประมาณ 2-3 เพลงนะครับ แล้วมันก็ดับไปเลยนะครับ ก็เป็นงาน bandpass 6.5 นิ้วนะครับ ดอก sub HK 100 วัตต์นะครับ กลาง 3 นิ้ว ของดอก น่าจะเป็นตัว JBL นะครับ แล้วก็แหลม 2 นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวชิ้นงานนะครับ ก็เบื้องต้นตรวจสอบแล้วอุปกรณ์ที่พังนะครับ มันก็จะมีตัวอันดับแรกก็คือตัว power amp ตัวนี้ tb21 นะครับ งานชิปแท้ที่ติดบอร์ดกับบอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์คันโยกตัวนี้นะครับ พัง สาเหตุที่มันพังเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังว่าเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ช็อตในที่นี้ก็คือขาตรงที่เขา ขั้วบวกลบเนี่ยมันจ้ำกันเนาะ ก็คือเขาต่อระบบ แบตเตอรี่กับ จุดจ่ายไฟเข้า power amp เป็นอันเดียวกันเลย ก็อาจจะมีผล เบื้องต้นแก้ไขตัวนี้คือเปลี่ยนอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็ไล่ระบบไฟใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับว่าเป็นยังไง ตัวนี้คือแก้เสร็จแล้ว อันนี้คือเปลี่ยนออกเดี๋ยว พามา ไล่ระบบดูว่าแก้อะไรมันไปบ้างนะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ลองไปแก้ไขของตัวเองดูนะครับ โอเคนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น power amp ตัวใหม่ tb21 ZK tb21 ของงานช่างคมที่เปลี่ยนเข้าไปให้ก็พร้อม modify ไปให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ modify เริ่มต้นนะครับ ก็มีใส่พัดลมระบายความร้อนไปนะครับ แล้วก็ capacitor 10,000 ไมโครฟารัดครับ เกรด audio นะครับ แล้วก็ โมช่วง C เสียงกลางแหลมนะครับ ช่วงนี้เนาะ โอเคนะครับ สิ่งที่เราเปลี่ยนออก ก็จะเป็นสวิตช์ตัวนี้ power amp ตัวนี้นะครับ เปลี่ยน จากออกตัวเดิมเนาะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์คันโยกด้านบน ตัวนี้จะเป็นตัว ระดับเกรดสูงนะครับ ก็คือรับกระแสได้ที่ 30 แอมป์นะครับ แรงดันอยู่ที่ 250 โวลต์นะครับ แล้วก็รับกระแสได้ที่ 30 แอมป์ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะราคาสูงกว่าตัวนี้ ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ไอตัวนี้ก็จะประมาณตัวละ 100 บาท ตัวนี้ก็อยู่ประมาณตัวละ ไม่เกิน 40 บาทมั้งตัวนี้เนาะ ถ้าอะไรทั่วไป แล้วก็เปลี่ยนตัว หัวชาร์จ ตัวเมีย นะครับตรงนี้ ซึ่งสาเหตุที่เปลี่ยนก็คือ ตอนลอง test ดูนะครับ test ดูเราสับสวิตช์ปุ๊บมาโอเคไฟไม่ติดตอนแรกไฟไม่ติดเลยไฟไม่ติดเลยนะครับ ผมก็ลองไล่ดูว่าเป็นที่อะไรนะครับ ก็มาสะดุดตรงนี้มัน โยกแล้วว่ามันคลอนนะครับตัวข้างในเหมือนจะหลวมๆก็เลยลองเปลี่ยนเจ้าตัวนี้ดูโอเคหลังจากเปลี่ยนตัว สายชาร์จ หัวชาร์จตรง เป็นตัวเมียนี่ออกนะครับแล้วก็ต่อระบบใหม่ตอนแรกแรกค้าเขาต่อร้านที่เขาทำมาเขาต่อรวมกันก็คือ สายจากแบตเตอรี่บวกลบแล้วก็สวิตช์ on off เข้าไปจ้ำจุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเปลี่ยนใหม่เข้าไปของช่างคมก็คือ แยกสายออกมาก่อนเป็นคู่หนึ่งนะครับแล้วก็มารวมสายข้างนอกเอานะครับป้องกันการช็อตการไหม้จะดีกว่าเนาะ หลังจากที่เปลี่ยนตัวนี้ก็คือโอเคเครื่องเปิดติดแล้วถึงเป็นแอมป์ตัวใหม่ ตอนแรกที่ยังไม่เปลี่ยนตัว หัวชาร์จตัวเมียนะมันก็ยังไม่ติดนะครับหลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วโอเคแอมป์ติดสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แต่พอเปิดไปโอเคเปิดละเปิด ครึ่งเพลง เวลาอัดเบสมาประมาณ 60% ตัดนะครับระบบตัด EMS ตัด เนื่องจากอะไรเนื่องจากสวิตช์คันโยกที่ผมเปลี่ยนออกเนี่ย เหมือนจะช็อตนั่นแหละ นั่นจะรับวงจรเมื่อมีกระแสผ่านมาเยอะๆนะครับตัวนี้น่าจะรับกระแสอยู่ที่ประมาณ 15 แอมป์น่าจะประมาณนั้นที่เขาเขียนไว้เนาะแต่รับจริงๆเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจนะครับ คราวนี้ก็วิเคราะห์ไปว่าตัวนี้น่าจะมีปัญหาก็เลยเปลี่ยนสวิตช์คันโยกตัวใหม่ไปเอาตัว ที่รับแอมป์ได้เยอะๆเข้าไปโอเคหลังจากที่เราเปลี่ยนแล้ว test ระบบเดินสายใหม่นะครับก็ปรากฏว่าโอเคใช้งานได้ ปกติแล้วแล้วลองอัดเปิดเพลงหนักๆดู โอเคปรากฏว่าหายนะครับหายปิดทิ้งเลยสามารถเปิดอัดได้ประมาณ 3-4 เพลงไม่มีปัญหาแล้วก็คือแสดงว่าปิดจบแล้วปัญหาที่มันตัดนะครับก็คืออุปกรณ์3ชิ้นนี้นั่นเอง อุปกรณ์3ชิ้นนี้ไม่มีปัญหาพอเปิดไปเปิดไปทำให้ตัว power amp เนี่ยช็อตไปด้วยนะครับซึ่งผมลองระบบจ่ายไฟตัวใหม่เข้าไปแล้วก็เปิดไม่ติดละตัวนี้เจ๊งไปละ ซึ่งถ้ามันยังไม่เจ๊งผมเปลี่ยนระบบจ่ายไฟเป็นอะแดปเตอร์เสียบตรงนี้ก็ต้องติดนะครับอันนี้ไม่ติดเลย แสดงว่าเจ๊งตั้งแต่ตอนที่ลูกค้าเอามาแล้วนะครับ ก็ ตู้นี้จบประมาณนี้ครับการแก้ไขเบื้องต้นเนาะ ไม่ใช่เบื้องต้นแหละแก้ไขแบบถาวรไปเลยนะครับอาการที่ลูกค้าแจ้งมาก็น่าจะหายห่วงและไม่น่าจะมีละเพราะว่าไล่ระบบให้ใหม่แล้วเนาะ การต่อมาบางที ราคาสินค้าที่เขาขายถูกๆกันก็อุปกรณ์ข้างในก็สำคัญนะครับเขาใช้ของที่แบบราคามันต้นทุนต่ำนะง่ายๆช่างหลายๆท่านหรือว่า หลายสำนักอาจจะลดต้นทุนในพวกนี้เพื่อจะสามารถปล่อยงาน ขายที่มันแบบราคาต่ำได้ปล่อยได้ง่ายนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละส่วนปัญหาตามมาก็จะ ค่อยๆเห็นผลนะครับ บางทีอุปกรณ์มันอาจจะเสื่อมสภาพเร็วเพราะว่ามันราคาถูกเกินไปนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมรับจบไปแล้วนะครับก็เดี๋ยว หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปเทสเพลงมันๆสัก 2-3 เพลงนะครับผมก็ยังไงถ้าถูกใจก็ นำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขของตัวเองได้หรือว่าเป็นแนวทางในการแก้ไขของเพื่อนๆอื่นๆที่มีปัญหาลักษณะแบบนี้ได้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างคมพาวเวอร์ซิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปฟังเพลง test กันแบบตึ๊บๆกันสักนิดหน่อยนะครับผมก่อนลากันไปครับผม สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
Versabella Mix Club.